บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ดุอาของผู้ถือศีลอดมุสตะญาบหรือว่าจะถูกตอบรับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกหะดีษบันทึกโดยอิหม่ามติรมิซีเชคอัลบานีบอกว่าเป็นหะดีษซอฮีฮ์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าซะลาซะตุน ลาตุรัดดุดะวะตุฮุมสามบุคคล ที่ดุอาของเขาจะไม่ถูกตอบปฏิเสธคนแรกก็คืออิหม่ามอาดิลอิหม่ามที่ยุติธรรม คนที่สองก็คือคนที่ถือศีลอด ขณะที่เขาจะละศีลอดหรือบางรายงานบอกว่าจนกว่าเขาจะละศีลอดหมายถึงว่าช่วงก่อนจะละศีลอดในดุอามุสตะญาบที่บางรายงานบอกว่า ตลอดการถือศีลอดเนี่ยเป็นดุอามุสตะญาบอย่างที่สามก็คือดุอาของคนที่ถูกอาธรรม โดยที่ดุอาดังกล่าวถูกยกขึ้นไปยังฟากฟ้าแม้ว่าบางทีเนี่ยอาจจะยังไม่ได้รับ การที่เขาต้องการในเวลานั้นทันทีก็ตามแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สัญญาว่าดุอาของคนสามประเภทนี้จะถูกตอบรับผมจะโฟกัส ในดุอาของคนที่ถือศีลอดถามว่าทำไมดุอาจึงถูกตอบรับเนื่องจากว่า คนถือศีลอดเนี่ย เขาทำการงานของอัลลอฮ์ซิยามฟะอินนะฮูลีอัลลอฮ์บอกมันเป็นการงานของข้าวะอานะอัจซีบิฮีและข้าจะตอบแทนเขาด้วยกับตัวข้าเองอันนี้ก็คือเรากำลังทำการงานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮ์พอใจอย่างยิ่งดังนั้นก็จะเลยเป็นจังหวะเวลาที่ดุอาจะได้มุสตะญาบนั่นเองประการที่สองก็คือเนื่องจากการถือศีลอดเนี่ยมันคือการตอบรับการเรียกร้องของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราบอกฟัลยัสตะญีบูลี ดุอาเราอิซาซะละกะอิบาดีอันนีฟะอินนีกอรีบเมื่อบ่าวของข้าถามเจ้ามุฮัมมัดเอ๋ยว่าข้านั้นอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลคือเพื่อที่จะดุอาต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์บอกว่าข้านั้นอยู่ใกล้ใครจะตอบรับดุอาของผู้ที่ดุอาเมื่อเขาดุอาฟัลยัสตะญีบูลีดังนั้นพวกเขาจึงจงตอบรับข้าก่อนเถิดหมายถึงว่าดุอาคือการเรียกให้เราตอบรับในสิ่งที่เราต้องการ เราจงตอบรับในสิ่งที่เราต้องการซึ่งข่าวดีก็คือสิ่งที่เราต้องการให้เราปฏิบัติ มันคือความดีงามเหมือนกับสิ่งที่เราต้องการให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปฏิบัติแต่ความดีงามที่เราให้เราปฏิบัติมันดีงามมากกว่าและควรที่ถูกปฏิบัติก่อน ความดีงามที่เราต้องการให้อัลลอฮฺปฏิบัติดังนั้นเมื่อเราปฏิบัติตามสิ่งที่อัลลอฮฺได้ให้เราปฏิบัติซึ่งมันเป็นความดีงามที่เราจะได้รับและยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยนะฮะหมายถึงว่าสิ่งที่เราจะต้องการด้วยกับตัวเองดังนั้นเนี่ยเมื่อเราปฏิบัติตามที่อัลลอฮฺได้ยืนยันแล้วว่าคือสิ่งดีสำหรับเรา เมื่อเราดุอาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะตอบรับ ดุอาของเรานั่นเองนะครับแล้วก็ประการที่สามก็คือว่า ดุอาของผู้ที่ ถือศีลอดเนี่ยที่อุลามะเขาบอกว่าเป็นดุอาหนึ่งในดุอาของคนที่มีความต้องการ เขากำลังแสดงออกว่าเขาไม่ต้องการพึ่งพาสิ่งใด อาหารการกินที่จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิต เขาแสดงออกว่าเขาปฏิบัติตามบัญชาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทั้งที่ร่างกายเนี่ยต้องการ ดังนั้นเมื่อเขาขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จึงเป็นจังหวะเวลาที่ดุอาจะมุสตะญาบ ดังนั้นในเย็นวันนี้หรือในทุกๆวันช่วงเดือนรอมฎอนที่เราจะถือศีลอด หรือช่วงเราจะละศีลอดเนี่ย อย่าลืมขอดุอา และจะเป็นจังหวะดุอาที่มุสตะญาบ ขอดุอาเริ่มต้นขอให้ตัวเราเองก่อน ขอให้คนในครอบครัว ขอให้เครือญาติ ขอให้พี่น้องมุสลิมทั่วโลก พี่น้องกาซาอย่าลืมขอให้กับเขา แล้วก็ขอให้บรรดามุสลิมที่อยู่ในยุคของเรา แล้วก็อยู่ยุคหลังจากนั้น ใครต้องการที่จะไปศึกษาหนังสือดุอามุสตะญาบเพิ่มเติมนะครับ ผมได้ทำหนังสือเล่มนี้มา ราคารวมส่ง 1,000 บาท แบบหนังสือแบบหนาเตอะเลยนะครับ ราคารวมส่ง 1,000 บาท มีทั้งหมด 160 ดุอาจากอัลกุรอานและสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม รวมถึงดุอาในชีวิตประจำวัน เล่มนี้รวมส่ง 1,000 บาท มีจำนวนไม่มากแล้ว หรือใครสนใจเป็นเซตเลยนะครับ ตอนนี้ Baan Muslim จัดเซต เซตคือ 10 คืนสุดท้าย ต้อนรับ 10 คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอน นั่นก็คือคู่มือใคร่ครวญอัลกุรอาน เราไปศึกษาช่วง 10 คืนสุดท้ายได้เลย คู่มือรอมฎอนฉบับใคร่ครวญ แล้วก็คู่มือละหมาดฉบับใคร่ครวญ รวมถึงดุอามุสตะญาบฉบับใคร่ครวญ สี่เล่มนี้ในราคามูลค่า 5,500 บาทนะฮะ แต่พิเศษคนที่ชมคลิปนี้ได้ราคาโปร 3990 ถ้าใครสนใจพี่น้อง CF 3990 มาได้เลยครับ มีจำกัด 10 เซต 10 ชุดนะฮะ อันนี้คือเซตที่จะนำเสนอกับพี่น้อง ส่วนใครต้องการถ้าเล่มเดียวนะ ก็ 1,000 บาท พี่น้อง CF 1,000 บาท 1000 หรือพี่น้อง CF 3990 ก็จะได้รับทั้งหมด แล้วก็มีของแถมอื่นๆอีกด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจพี่น้องรีบ CF มาหนังสือของแถม แล้วก็เซตนี้เนี่ยมีจำนวนจำกัดครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์